เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของดอกไม้นี้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ที่เคารพทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter นะครับผม ซึ่งก็เป็นเกมที่เรียกว่าปิดบริการไปอย่างนานผมนะ ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะผม ก็จำตอนนั้นนะจำได้ว่ามันปิดไปตอนที่ผมอยู่ประมาณปี 2 ผมนะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะทำตัวของ Shining Gundam ในเวอร์ชั่นที่เรียกว่า Battle Mode ไง เดี๋ยวให้ดูผมนะ ไอ้ Battle Mode เนี่ยอยู่ rank A น่าอยู่หน้า 4 ผมนะ นี่ไง ตัวนี้ผมวัตถุดิบเนี่ยผมเตรียมมาพร้อมหมดแล้วนะ แต่ว่าเลเวลของ Shining Gundam ที่เป็น key อ่ะยังไม่เลเวล7เท่านั้นเองผม อีกอย่างนึงก็คือ มันจะใช้แปลงตัวเนี้ยประมาณ 41,000นะพอที่ต้องใช้อ่ะแต่ว่าเรามีแค่ 18,000 ก็ต้องสะสมกันไป มา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายใน My Room ของเราผมนะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ผมเตรียมวัตถุดิบไว้ผมนะ อันนี้ก็ เอาเป็นคอลเลกชันละกัน ซึ่งตอนที่เราเข้ามาใหม่เนี่ย ผมเปิดได้ตัวของจิมเทพนะ มันจะมีซาคุอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ภายในเกมเนี่ย ในเซิร์ฟเขาแจกตัวของ Force Impulse Gundam ผมนะ แล้วก็ Survivor Gundam ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยผมได้มาแบบไม่ได้เปิดนะ แต่ว่า Beginning Gundam แล้วก็ตัวของ SC Blue Flame กับ GT เนี่ยผมเปิดได้มาผมนะ ประมาณนั้นเลยผม เราสามารถที่จะดูเมนูคลังแบบกว้างๆแบบนี้ได้นะ แล้วแต่คนคิดถึงผมนะ ประมาณนั้นเลย อีกอย่างนึงก็คือภายในเกมเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นเซิร์ฟเถื่อนไงถ้างั้นเวลา PP อะไรพวกเนี้ยมันจะมีช่วงเวลาที่หลายๆคนจะ on รวมตัวกันมาผมนะ แต่ว่า ในเซิร์ฟก็ยังสามารถเล่น mission ได้ผมนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปลุยบริการ mission กันสัก mission ละกันผมนะ จัดไป สำหรับ mission ที่เราจะไปเล่นผมนะ ก็คงต้องเป็นนี่เลย นี่ไอ้ Destroyer ผมนะ Apsaras 2 นั่นเองผม ก็เป็นด่านที่หลายคนเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นเคยนะ เพราะว่า มันเป็นด่านที่ ช่วงแรกเนี่ยเขานิยมใช้ในการฟาร์มผมนะ ก่อนที่จะไปไซส์7แล้วก็ บางคนเนี่ยก็จะใช้ด่านอย่าง Neo ฮ่องกงผมนะเนี่ยด่านนี้ผมนะ เนี่ยไซโคนกันดั้ม Destroyer ผมนะ แต่ว่าวันนี้เราขอเป็นแบบนี้แล้วกัน ไอ้ด่าน mission 3ผมนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ work ดีผมนะ ประมาณนั้นเลยครับผมนะ โอเค ลุยเลย โอเคผมนะ ก็หลังจากที่เราเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีกำแพงอยู่ข้างหน้านะ ผมจำไม่ผิด นี่ไง อันดับแรกก็ทำลายกำแพงไปก่อน หลังจากที่เรากำลังทำลายกำแพงอยู่เนี่ย มันจะมีศัตรูโผล่มาผมนะ เพราะงั้นต้องระวังหลัง โดดขึ้นไปข้างบนเลยละกัน มาแล้ว ไอ้พวกลิดเดียส พวกลิดเดียสแล้วก็พวกของจิม สวย ลิดเดียสมันไว้เจอ Shining Vulcan ไปผม นี่เรามี Shining Beam ด้วยนะ แล้วก็ทำลายกำแพงต่อ ดูข้างหลังด้วยผมนะมาละ มาสิครับผม ลิเดียสเนี่ยมันมี debuff ผมนะเนี่ยต้องระวังหน่อย โอเค มา ด่านนี้หลายคนน่าจะคิดถึงไม่น้อยผมนะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาใช้ด่านนี้กันฟาร์มผมนะก่อนที่จะไปที่ site 7แล้วก็ กลับไปที่ไซโคนวันนะผมนะนีโอฮ่องกงอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาดูผม ดูมนี่ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าไอ้ดูมพวกเนี้ย มันสามารถที่จะทำให้ boost เราหายได้ผม boost ดาวแหละ ค่อยๆยิงไปผมนะผ่านโผล่มาละ สวย เอาละ ยังมีอีก หมดแล้ว เอ้ยนึกว่าหมดแล้ว โอเคถ้าไม่ตายลงมาผมนะ เอาละเจอกำแพงที่2ผมอันนี้ก็ทำลายไปแบบว่า ให้มันพังไปเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวบอสก็จะปรากฏตัวผม มาอันนี้จะนานกว่านะ นี่แอสเซโกเฟมอามาสุเนี่ยมาต้อนรับแล้ว มาสิ มาสิ บินขึ้นไปเหนือฟ้าผม สวย เอ้ยไม่โดนผมนะเอาจิ้มนี่ก่อน <laughs> มุมเดิม ยังบินเข้ามุมเหมือนเดิมได้เจ้าตัวนี้ มาแล้วอึ๊บ โหดมากหายตัวผม เอามาสู่หายตัวผ่านผมไปเมื่อกี้ ถ้ามันหายตัวมันจะรุนแรงนะแล้วมันตีเราแรงเหมือนกัน ดาบสองคมไป มาสิลาซิ่ง ลาซิ่งเหรอ อีกทีนึงสวย และ เดี๋ยวอามาสุก็แตกเหมือนกัน ก็ตรงนี้ผมนะมันจะมีอักไกอยู่เราต้องเอาอักไกก่อนนะเพราะว่าอักไกเนี่ยมันสามารถจะฮิลบอสได้ สวยแตกละ มาเหลือแค่1-1กับบอสผม ก็ตัวของ Apsaras 2 เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็เพียงแต่พยายามหลบๆหน่อย ยกเว้นระดับที่สูงขึ้นนะผมต้องระวังกว่าเดิม แล้วก็ในด่านนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนนิยมเขาชอบใช้ SP กันนะผมนะแล้วก็ โดนด่านไป <laughs> เพราะว่ามัน SP เข้าฉากไง ทำให้มันเสียเวลานะผมนะแต่ว่าเรามาคนเดียวไม่มีปัญหา อึ๊บ อึ๊บ เออ อีกนิดนึง โอเค เหลือเวลาอีก1 นาที 40 วินะ น่าจะพอปราบได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเสานี้ผมนะแล้วก็โดดขึ้นไปฟันบนหัวมัน ดูดิ เอ้ยโดดได้บินสูงผม เฮ้ย โดด เก็บไปผมนะถ้าเราโดนเมื่อกี้เราจะสตันผมนะ skill เมื่อกี้ ยิงต่อไปผม มาสิ มาสิ เอ้ย สวย เอาละรู้เรื่องยิงบนหัว ฟันไปก่อนเลยละกัน จะตายผมนะถอยก่อน <laughs> เอ้ย หาหินลบ ทันไหมเนี่ย เอ้ยบูเตอร์ได้อยู่มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ข้างบนผม ยิงไม่ได้นะ หินมันสูงเกิน โอเคขอปิดฉากงามๆหน่อยสิ ลงมาสิครับ ลงมาสิครับ
俺のこの手が光ってうなる。お前を倒せと輝き叫ぶ。キングオブハート、シャイニングフィンガー。
เอาไม้ตายไปกินเลยละกัน Shining Finger จัดไปงามๆหน่อย แตก เรียบร้อย skill เข็ดเคลียร์ mission complete โอเคผมนะก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศภายในเกมผมนะ นี่ก็ rank A ละ แล้วก็เงินนี่ได้มาประมาณ400กว่านะเพราะว่าได้หาโล่แล้วก็ค่อยๆเก็บกันไป ประมาณนี้เลย โอเคผมนะก็เป็นยังไงบ้างนะสำหรับบรรยากาศในการเล่น mission ของ SD Gundam Capsule Fighter ผมนะก็ถือว่าทำให้หลายคนเนี่ยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆกันเลยทีเดียว <laughs> ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นด่านของ Destroyer Apsaros 2 ผมนะลิ้นพันกันไปหน่อย แล้วก็ในหน้านี้เราสามารถใช้อีโมจิได้เหมือนเดิมนะนี่ ยังยิ้มได้ผมนะยังล้มได้เหมือนเดิมนี่ แล้วก็ ยังสามารถที่จะเป่ายิงฉุบได้นะผมมันจะไม่เห็นนะนี่เอากรรไกรไปกิน ของกรผมนะประมาณนี้เลยผมนะโอเค เดี๋ยวก็ค่อยพยายามเก็บ เงินไปก่อนนะผมนะแล้วก็ทำเป็น Battle Mode ผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากละขอตัวลาแต่เพียงนี้ผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี